ของ ไดนามิก นะครับ
Girl, you are my fire, only true desire. Swear I'm not a liar, you should dance with me. I don't usually go out this late at night to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire, only true desire. Swear I'm not a liar, you should dance with me. You should get to know me, kick it with the homies. Let go of your worries, you should dance with me. You should dance with me. Dance with me.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเหวินเด็กเรียนดันโลนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวบิ๊กไบค์ละกันนะครับ เป็นบิ๊กไบค์คันแรกของช่องผมเลยนะครับ ซึ่งเขาติดต่อมาว่าให้รีวิว โอ <laughs> เค เดี๋ยวทำความรู้จักกับเจ้าของรถกันก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ
ใช่ครับ
ครับผม โอเคเบิร์ดเบิร์ดรบกวนพูดดังๆหน่อยนะ เพราะว่าเสียงกล้องมันไม่ค่อยได้ยิน โอเค เบิร์ดนี่อายุเท่าไหร่นะตอนนี้
สิบห้าครับ
สิบคือไม่ต้องดราม่าคือพ่อแม่เขาสนับสนุน ใช่คือโคตรโคตรโคตรอิจฉาเลยนะโคตรอิจฉาชีวิตน้องเลยบอกว่าพ่อแม่สนับสนุนด้วยเนาะช่วยบอกหน่อยว่ารายละเอียดอะเป็นรถรุ่นอะไรปีอะไรราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
Okay.
เป็นคาวาซากิ Ninja สี่ร้อยครับ
ครับ
ปี สองพันสิบเก้า
อืม
ถ้าซื้อสดก็อยู่ประมาณแสนสองแสนครับผ่อนก็น่าจะขึ้นเกือบสามแสน
นึกยังไงถึงซื้อรถรุ่นนี้ครับ
สนใจ ซี บี อาร์ มือสองพอราคาเท่ากัน หกห้าศูนย์
อืม
ถ้าซื้อมือหนึ่งมาก็อาจจะไม่มีปัญหาครับ เพราะถ้ามือสองปัญหาเยอะ
อ๋อ ตอนแรกก็เล็งหกห้าศูนย์ไว้
หกห้าศูนย์ก็เกินตัวด้วย
อ๋อ
ตัวเล็กคุมรถไม่อยู่
เคยลองคอมละ
เคยครับ
คอยแล้วใช่ไหมมันไม่ไหวหรือว่าไงมันมันใหญ่ไป
แล้วก็เร็วด้วย
เดี๋ยวตั้งแต่ขี่มานี่ชอบไหมตัวรุ่นนี้
ก็ถ้า ถ้าทรงก็ชอบกันเสียงท่อเสียงอะไรก็หกสี่สูบพอกว่า
อืมแล้วก็จริงๆน้องอ่ะมีมีมี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ แล้วก็มีปาวานนะครับ ซึ่งปกโดยปกติน้องอะใช้ปาวานมากกว่าคันนี้อีก
คันนี้ก็ธุระเอาไปธุระที่
อืมไปจังหวัดแต่โดยปกติน้องจะใช้ปาวานเพราะว่าอันนี้พี่เพิ่งรู้นะว่าคนมีบิ๊กไบค์เขาก็จะชอบขี่รถไอ้คนนั้นบ่อยกว่ามากคนนี้อีกน้องบอกว่ามันอะไรนะมันไม่ค่อยสะดวกเมื่อย
เมื่อย ครับมันต้องก้มตลอดเวลาเวลาขี่เก็บของใต้เบาะก็ไม่ได้
เบาะอะไรเงี้ย อ๋อ
รับโทรศัพท์ก็ยากใส่ถุงมือแล้วก็ต้องถอดถุงมือกว่าจะรับโทรศัพท์ได้ก็นาน
อืมอันนี้คือมุมมองของคนที่แบบมีรถแล้วนะอันนี้พี่เพิ่งรู้จริงๆนะเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดมีคันนี้ก็คงขี่นี้อย่างนี้ตลอดไงในความคิดพี่ไงแต่ในความเป็นจริงคือมัน
ตอนแรกก็ว่าจะขี่ตลอดแต่เห็นพวกพี่เขาพวกพี่ในกลุ่มเขาขี่ X-Max ผมก็ว่าแล้วทำไมเขาขี่ผมก็เลย
รู้แล้ว
ขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยรู้
อ๋อโอเคเดี๋ยวคือของแต่งเนี่ยก็ที่บ้านก็ซื้อให้นะครับเป็นพ่อพ่อเขาสนับสนุนเนาะเดี๋ยวเราไล่ของแต่งให้ให้พี่ดูหน่อยนะบ่าว่าชิ้นไหนอะไรยังไงบ้างอะ
ชิวหน้าแคปล่าครับชิวหน้าสองพันครับ
อย่างเยอะเลยนะ สองพันโอ้โหฟังราคาได้ว่าจุกเลยโอเคครับแล้วก็ต้น
จกนี่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมราคาเท่าไหร่อะครับ
ราคาแปดร้อยอันนี้เป็นของ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มันจะแพงกว่า
โอเคมาใส่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ก็คือร้านมันไม่มีร้านมันมีแค่ตัวนี้ก็เลยเอามาก่อน
อืมแล้วก็มีน็อตทองใช่ไหมครับ
ครับ
น็อตทอง
อันนี้กลุ่ม
กลุ่มอ๋อนี่กลุ่ม
ที่จังหวัด
ที่จังหวัด
โรชิ
ฮิโรชิข้างหน้านี่เป็นไฟ แอล อี ดี ไหมครับหรือว่า
แอล อี ดี ครับสีขาว
สี ขาวล้วนเลยใช่ไหมครับแล้วก็มีกันล้มใช่ไหมครับอันนี้จำราคาได้ไหม
อันนี้เป็นของแถมครับ
ของแถม
อันนี้พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งใช่ไหมมันมันพับได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับแล้วก็มีไฟ
อ๋อไฟสองใบทะเบียนใช่ไหมคือจะเป็นท่อนะครับคือท่อนี้ใหญ่มากคือแบบโคตรใหญ่เลยคือนี่ดูมือผมนะเนี่ยนี่คือท่อนะครับท่อนี้ของอะไรครับ ไดนามิกเหรอใช่ไหม
น่าจะใช่
ราคาเท่าไหร่ครับของอันนี้
เจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้าเอ่อฟูลไหมครับหรือว่า
ฟูตั้งแต่คอเลยครับ
อืมราคาสูงมากเลยนะครับรถแบบนี้เออมีการน้ำมันด้วยนี่นะใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทเนาะครับ
แคปล่าแปดร้อย
แปดร้อย
ของแถมเขาจากที่ซื้อมาครับ
ครับก็อันนี้พี่อยากรู้มากเลยพวกค่าน้ำมันค่าอะไรเงี้ยต่างจากรถร้อยยี่ห้าที่เราขี่มาไหม
ค่าน้ำมันก็ก็เทียบเป็นสองเท่าได้เลย
สองเท่าได้เลยใช่ไหมเออน้องน้องเขาพูดก่อนหน้านั้นคือเขาก็พูดคุยคุยกับผมนะว่าคือปกติไปจังหวัดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบโลใช่ไหมประมาณนั้น
ถ้ารถเครื่องปกติก็สี่ลิตร
สี่ลิตรก็ประมาณเอ่อไปกลับก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณเนาะแต่คันนี้ประมาณไปกลับสามร้อย
สามร้อย ถ้าถ้าขี่อัดก็สี่ร้อยครับขี่ร้อยร้อยหนึ่งไปประมาณร้อยหนึ่งก็ได้ครับแต่ถ้าขี่แบบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็สี่ร้อย
โอ้ ได้ใช่ไหม อืมโอ้โห
ตกสี่ร้อยแต่เหลือเหลือนิดนึงครับ
เหมือนว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะเยอะกว่ารถธรรมดาเนาะ
ใช่ ของ
นี่
อันนี้ เจ็ดพันเก้าครับ
เจ็ดพันเก้าเนาะ
นี่ปลอกแฮนด์โดมิโนเจ็ดร้อยบาท
ร้อยเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมคือเดี๋ยวผมให้น้องฝากเฟซแล้วกันมุมนี้ดีกว่าจะได้สว่างสว่างคือน้องชื่อเบิร์ดนะครับฝากเฟซนะครับน้องเบิร์ด ก็ ฝากเลย
เฟซชื่อเบิร์ด
<laughs> ครับ
ขีดข้างบนแล้วก็ดอเด็กสองตัวครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ เอาแคปมาให้ก็ได้โอเค <laughs> ไปดูน้องเบิร์ดได้นะครับว่าเขาอัพรูปอะไรเงี้ยขี่รถคันไหนของแต่งอะไรเงี้ยคือเขาก็เรื่อยๆเนาะก็
ก็จะไป มีไป meeting ห้าโล
อ่า ครับ ท่อของ ไดนามิก นะครับ โอเคครับโอเคครับ